สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางอ่าเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องตอนนี้บ้านยายไพฝนกำลังตกเนาะจ้ะพี่น้องโอ้โหหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะจ้ะแนวทางนี้แอดนายชุดตัดว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นเจ็ดนะคะพี่น้องคะห้าเจ็ดเน้นสองเจ็ดกับสี่เจ็ดว่าซั่นอ่าเก้าสองเจ็ด เก้าสี่เจ็ด ศูนย์สองเจ็ดและศูนย์สี่เจ็ดพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะอันอยากถามพี่น้องยายไพบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเลขเด่นยายไพบนล่างงวดนี้เด่นสองล่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะเด่นสองล่องหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับเลขเด่นยายไพถ้าจับใส่กันก็สิเป็นสองหนึ่งนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเด่นสองเนาะจ้ะสำหรับเลขวิ่งยายไพงวดนี้เนาะเด่นบนล่างเด่นสองล่องหนึ่งเนาะค่ะเด่นสองกับหนึ่งล่ะพี่น้องแต่ว่าสองน่าจะมาแห้งกว่าหนึ่งเนาะผู้ใดมักกระจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางถ้าว่าเมื่อนี้รัฐบาลออกอ่าห้าหนึ่งศูนย์ว่าซั่นกับอ่าข้างบนเนาะหนึ่งศูนย์ข้างล่างเจ็ดสามจะไปแก้บนเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นก็พิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลงอีกรอบว่าซั่นแต่ว่าเลขของแอดพันนั่นน่ะเลขฟันเพิ่นน่ะเลขฟาดเพิ่นน่ะลงให้แล้วแต่เลขฝันเพิ่นยังบ่ทันได้ลงเนาะฝันหกหกสามหกหกหนึ่งสองศูนย์ว่าซั่นยายไพฝันจั่งซี้ล่ะพี่น้องฝันว่ามีคนเอาเห็ดมาให้เต็มกระตาหนึ่งพี่น้องถ้าแม่นให้ให้แก้แก้ฝันเอ่อกับตรงกันกับยายไพว่าจะตีความฝันจั่งซี้ฝันเห็นตุ๊กแกหรือว่ากับแกนั่นล่ะพี่น้องแล่นตัวบักใหญ่หนึ่งแล่นอยู่ข้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะแล่นไปแล่นมากับถ้าให้ตีความฝันยายไพจะตีเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องคะยายไพจะตีเป็นเจ็ดเจ็ดกับบ้านเลขที่หกศูนย์เนาะตีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องถ้าฝันยายได้เห็ดหรือว่าเห็นตุ๊กแกยายไพจะตีเป็นเลขเจ็ดเจ็ดทันทีเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่คันแม่นคอมเมนต์เข้ามาคุยกันฝันวันนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าฝันหยังเอามาเว้าสู่ฟังแหน่ว่าซั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคัดพิเศษแล้วได้เด่นบนของแอดปูเนาะเพิ่นบอกว่าบนอ่าหกสี่สาม หกห้าสาม หกหกสาม สี่สาม ห้าสามและหกสามมักตัวใดกระจวดค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอันเพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นจ้ะพี่น้อง เอ่อสามตัวเจ็ดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า อ่า เจ็ดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า และแปดหนึ่งห้าเนาะค่ะพี่น้องไผมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าสองตัวเพิ่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าเก้า ห้าศูนย์และห้าหนึ่งมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ชอบตัวไหนก็จัดขัดตัวไหนก็ผ่านเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิกสังกะสีหรือว่าพ่อใหญ่คำแสงนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้ะงวดนี้เด่นชนอยู่ที่ห้ากับหนึ่งชนตัวเดียวแขนๆห้ามาแน่นอนว่าซั่นหาหยังล่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องแอดเพนเนาะเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งสองมักตัวใดกะพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันโชคดีเด้อสมาชิกว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะวิ่งบนหนึ่งว่าซั่น หกห้าหกหนึ่งหกหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกเท่านั้นว่าซั่น ของผู้ใดเนาะพี่น้องก็คือจื่อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรูดแปดหนักๆว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าถ้าแปดมากก็สิเป็นแปดห้าแปดเจ็ด อ่าเจ็ดห้าแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องซังคนขี่ตั๋วเนาะเด่นสามกับแปดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็น่าจะเน้นสามแปดล่ะค่ะพี่น้องตัวเดียวเน้นอ่าเพิ่นอ่าเน้นสามแปดนะคะพี่น้องค่ะสามแปดและห้าสามเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ซังคนขี่ตั๋วโค้งสุดท้ายซังคนขี่ตั๋วเนาะจ้ะ ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีบ่กี่ชุดนะคะสำหรับแนวทางเลขเด่นแอดซังคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวีละโยนะคะแอดวีละโยมือนี้เด่นหกนะคะพี่น้องจ้าอ่าคู่โตดคือหาหนึ่งหกหนึ่ง ห้าหกศูนย์ห้าหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าห้าแปดนะคะสองตัวอยู่ที่หกศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าหนึ่งและห้าแปดนะคะสำหรับแนวทางของแอดวีละโยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็แคปหน้าจอตัวนั้นเลยเนาะพี่น้อง บ้านผู้ใดฝนตกเนี่ยมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง อากาศเป็นตานอนค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ฝนตกอากาศสลึมสลือเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเกฟองเบียร์เด้อพี่น้องอันนี้เลขเด่นเกฟองเบียร์เนาะอ่าเด่นเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าสาม เก้าห้า สามห้าเก้า อ่าเจ็ดเก้าสี่และศูนย์เก้าสามนะคะสำหรับแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเจพรโดนโดนมาเทื่อหนึ่งพี่น้องใครมักแนวทางเจพรสี่สอง หนึ่งแปด สามสอง เจ็ดสี่และสามเก้า เจพรพี่น้องเจพรเงินสดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนเนาะ แอดเวนว่าสั่นเพิ่นบอกว่ามือนี่เลขเด่นเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้องเด่นเจ็ดนะคะเน้นเจ็ดหก หกแปด เจ็ดห้า เจ็ดสาม เก้าหก สามตัวห้าเจ็ดหกแอดเวนนะคะ สำหรับแนวทางแอดเวนผู้ใดมากระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอาก็สิมาดูแต่แอดฟินิกว่าซั่นอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพะเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์สมหมายสอพิมพาบอกว่างวดนี้เด่นสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองเนาะค่ะกันห้าศูนย์ ห้าหนึ่งและห้าสอง สามสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สองเนาะค่ะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนหนุ่มโคราชเนาะค่ะสามโต เก้าเอ่อสองหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเด่นบนคนโคราชเนาะค่ะพี่น้องมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดปูบอกว่ามือนี้ล่างหวยได้ตำไทยล่างงวดนี้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดมีอหย่างเอามาใส่ศูนย์ก็จวดศูนย์ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของไอ้หม่ำมาตัวค่าเซียนท่าทรายมาจับมัดโฮมกันเนาะจ้ะพี่น้องได้สามตัวบนอยู่ที่ว่าซั่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เซียนท่าทรายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอาจจะบ่ทันได้เบิ่งก็ได้บางคนเนาะเซียนท่าทรายเด่นสี่รองเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าไอ้หม่ำเด่นเจ็ด กับเก้าว่าซั่นพี่น้องไอ้หม่ำเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางไอ้หม่ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเซียนพยัคฆ์ปิดท้ายด้วยแนวทางเซียนพยัคฆ์นะพี่น้องเนาะเซียนพยัคฆ์บอกว่าขอให้มาคู่กันสี่เก้าว่าซั่นพี่น้องสี่เก้าเนาะจ้าแล้วก็เลขเด่นเลขเด่นเพิ่นก็น่าจะเป็นอ่าเน้นสี่ศูนย์ สี่สองและสี่หกเนาะค่ะเซียนพยัคฆ์เนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะให้มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า